เอานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำญี่ปุ่นนะครับว่าขั้นตอนการไปญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเลยที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือวีซ่านั่นเองนะนี่ก็คือว่าเราต้องทำวีซ่าแล้วเมื่อก่อนไม่ต้องทำวีซ่านะครับอยู่เฉยๆอยากจะไปก็ซื้อตั๋วพรุ่งนี้บินเลยขั้นตอนการทำวีซ่าใช้เวลาห้าวันนะครับและเอกสารผมบอกเลยเหมือนเชงเก้นนะครับต้องมีการกรอกแบบฟอร์มต่างๆทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับอีกเยอะแยะมากมายไม่เป็นไรถ้ามาจองทัวร์กับเราเราจัดการให้หมดนะครับอย่างสบายเลยนะครับผมไม่ต้องไปโชว์ตัวที่สถานทูตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นใบมอบอำนาจสามารถที่จะได้วีซ่าญี่ปุ่นได้และสำคัญผมจะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในประเทศกลุ่มเสี่ยงต่ำหรือว่ากลุ่มสีน้ำเงินกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นวัคซีนไม่ตรวจครับแต่คุณต้องมีแอป My เอส โอ เอส คุณจะต้องเป็นสีน้ำเงินถึงจะไม่ตรวจเพราะว่าสีน้ำเงินหมายถึงว่ากลุ่มประเทศเสี่ยงต่ำแต่ตรวจ พี ซี อาร์ นะครับนะเอาง่ายๆขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยแล้วตอนนี้มีแล้วทุกๆเมืองนะครับมันก็จะเป็นแบ่งเป็นสี่เลนแบบนี้เขาจะบอกเลยว่าคุณสีอะไรแต่ละประเทศเราสีน้ำเงินก็จะไปเลนที่ไม่ตรวจวัคซีนเพราะฉะนั้นนะครับการไปที่ญี่ปุ่นมันอาจจะไม่ง่ายแบบเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้มีทุกเมืองโตเกียวโอซาก้านะครับนะทาคายาม่าอะไรมีหมดนะครับซื้อกับเราได้นะครับนะเราบริการให้ครบทุกอย่างไม่ว่าจะทำวีซ่าเตรียมเอกสารทุกอย่างนะครับนะบอกขั้นตอนทุกอย่างในการลงแอปพลิเคชันอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นซื้อกับยูนิไทยมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะผมได้วีซ่าคนแรกของประเทศไทยครับ
เริ่มมาจากรุ่นคุณพ่อเลย เปิดขายมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบที่สุขุมวิท
อืม
ยี่สิบสอง คนจีนสมัยโบราณเนี่ยเวลาทำอาหารเนี่ยไม่ยั้งอยู่แล้ว
ค่ะอืม อืม
ไม่เคยหวงเครื่อง
อืม
มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป เราจะไม่หวงเครื่องเทศ เวลาเราทำอาหารปรุงอาหาร
ค่ะ
เราจะมี signature ที่เป็นหัวไส้นิยมทานจริงๆของของทางร้านครับ
ค่ะ
เพราะลำพังหัวไส้เนี่ยครับแต่ละร้านจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ร้านของเฮียเองเนี่ยครับต้องต้มและเทน้ำทิ้งสี่รอบเพื่อดับคาว
อืม
แล้วก็ข้างในเนี่ยเราไส้เราได้มาเป็นเส้นประมาณคืบหนึ่งเราก็ตัดผ่ากลางแล้วก็เอาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ข้างในเนี่ย
ค่ะ อื
อ่า
ออกพวกไขมันพวกชั้นไขมันที่ติดผนังไส้ออก
ม อ๋อ
เออ
เราเอาไปล้างน้ำแล้วก็ต้ม
ค่ะ
นั่นคือรอบรอบที่สองแล้วนะครับต้มต่อเทน้ำทิ้งพอรอบที่สามเนี่ยเรามาต้มโดยใช้น้ำเครื่องเทศต้มและรอบที่
ครับ
ค่ะ
สามกลิ่นไส้นี่จะแรงมากน้ำเครื่องเทศนั้นคือเราใช้ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ อืม
ต้องเททิ้งอย่างเดียว แล้วก็มาต้มรอบที่สี่คือต้มกับน้ำเครื่องเทศอีกรอบหนึ่งเพื่อขายแล้วใช่
ต้มใหม่ นี้ โอ้ดูดีกว่าจะได้กินน่ะเขาพิถีพิถันขนาดนี้ถึงอร่อยไงมีหน้าลูกค้าเลยประทับใจ
ใช่
ครับ
ลูกค้าติดใจหรือว่าอะไรที่แบบเป็นเสียงที่แบบ
อืม
ฮุบเป็นเสียงเดียวกัน
ความหอมนุ่มของตัวเนื้อขาหมูนะครับ แล้วก็
เนาะ
ไส้คือหมูเนี่ยเราต้องเลือก
ค่ะ
ว่าเราจะใช้หมูของจังหวัดไหนพื้น้ที่ไหนหมูแต่ละที่เนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันนะเหมือนทุเรียนนะครับทำไมทุเรียนนนท์ทุเรียนก้านยาวอีกราคาหนึ่งแต่ทุเรียนอีกจังหวัดหนึ่งระยองอีกราคาหนึ่ง
โอ จริง อีกราคาหนึ่ง แล้วของเฮียใช้ที่ไหนบอกได้ไหมคะ
อันนี้เป็นความลับครับ
ว้ายนี่ไงเพราะหมูเขาอร่อยจริงๆพี่เสิร์ช
เป็นหมูเก็บพิกัด
อันดับสองเนี่ยคือหัวไส้อันดับสามเนี่ยคือหมูกรอบฮ่องกงสามอย่างเนี่ยครับที่ลูกค้าจะสั่งไปทานบ่อยที่สุดสั่งควบกันไปทีเดียวเลยขาหมูเนี่ยเราเผื่อลูกค้าที่เบื่อทานข้าว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ก็บอกว่าเป็นบะหมี่ขาหมูก็ได้ลูกค้าบางท่านก็เป็นบะหมี่ขาหมูปนหมูกรอบ
อ
อย่างเงี้ยครับคือืเขาก็จะทานกันไปเอาอีกเมนูหนึ่งคือก๋วยจั๊บน้ำข้นทรงเครื่องฝ่าเราจะได้น้ำซุปก็มันเกิดจากการตุ๋นกระดูกสิบถึงสิบสองชั่วโมงครับ
ม อืม ค่ะ ขอลองคำแรกคุณคะเนื้อเน้นๆดูนุ่มดูจูซี่จริงๆค่ะเฮียคงเฮียลุ้นหน้าดู
มีลาเยอะ
เห็นแล้วก็ยังหิวอยากกินอีกรอบ
อืม
เป็นไงคุณ
คุณ
ยังไงจุยซี่
สวรรค์ อ่ะพูดกับ เนื้อหมูนุ่มมากน้ำน้ำพะโล้เนาะ
ใช่ครับ
มันเข้าไปแทรกซึมอยู่ทุกอนูของเนื้อหมูอ่ะหนังอร่อยมากอะเฮียไม่เลี่ยน
หนัง
หนัง
เลยอ่ะ
ใช่
อร่อย
หนังของเราไขมันนิดเดียวไข
หนังดีมาก
ฮะ
ใช่
มันน้อยมากครับ
พอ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 จะเป็นตัวแทนของการกิน
ละลายในปาก อะไร หัวไส้
หัวไส้
อืม
อืม
หัวไส้ปกติไม่กินไส้ไง
เออกินนี่
แต่นี่หัวไส้
เออ
อืม
อย่าเลียนแบบ
น้ำขาหมูครับมันซึมเข้าไปในส่วนของหัวไส้
นั่นเลียนแบบหัดมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองบ้าง
อร่อยมากงามไส้
งามไส้
จริง
หูมันอร่อยมันหนึบมัน
อร่อย อร่อยจริงคุณผู้ชม
มันไม่อธิบายไม่ถูกอร่อยมาก
ยึดสามจานหลักคุณผู้ชมถ้ามาทานที่ร้านก็ดีหรือว่าจะเอ่อ
ค่ะ
เดลิเวอรี่ก็ตามแต่ขาหมูหัวไส้แล้วก็หมูกรอบ
โทรสั่ง signature ของเขาเขามีเคล็ดลับความอร่อยของเขาอะที่มันพิถีพิถันน่ะคนกินมันมันดีใจอะมันรู้สึกว่าคนทำใส่ใจจังเลยอะ
เออ
ใช่
คือตั้งใจทำให้อร่อยให้ประทับใจและให้กลับมาอีกอะ
ใช่ครับ
นี่คือหนึ่งในร้านที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบนั้นน่ะเป็นขาหมูที่อร่อยอะไม่รู้จะพูดยังไงอะเนื้อก็ได้เต็มๆความนุ่มกำลังดีรสชาติกลมกล่อมแบบอร่อยทุกอย่าง
จริงจริงจริง ครับผม
เพื่อนๆพี่น้องคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาแถวลาดพร้าววังหินห้าสิบสี่นะครับเชิญแวะได้เลยนะครับยินดีต้อนรับครับเพราะร้านเราเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ มีสาขาอื่นด้วย
ใช
อ่ะมีครับผมที่อื่นนะครับก็จะมีที่เจริญนครยี่สิบแปดนะครับ
่
ครับ
ที่ลาดพร้าว สามสิบห้าทับสาม ก็อีกที่หนึ่งครับผม
ครับผม
ส่วนอีกสองสาขาที่อยู่โซนสมุทรปราการก็จะเป็นอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
อืม ค่ะ
อ๋อ
ปากน้ำใช่
อืมพรีเมียมจริงๆนะพี่โสดติดใจในรสชาติมากๆเลยอะต้องหิ้วไปฝากแม่แล้วเนี่ย
จริง ได้เวลาที่เราจะต้องนำหัวไส้หมูกรอบแล้วก็ขาหมูเข้าสู่ลำไส้เรา
ค่ะ ไปไหนคะ เข้าสู่ลำไส้แล้ว
เข้าสู่ลำไส้เรา
ก็ทางออกเออขอบคุณเฮีย
นะวันนี้ขอบคุณเฮียคง
คร
คงมากๆขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อย